วัดพุทธเกษมอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นแห่งนี้นะคะ คือผลสำเร็จของการสะท้อนในการน้อมนำพระราชดำริในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่าด้วยหลักการบวรบ้านวัดโรงเรียน มาเป็นศูนย์รวมของการพัฒนาชุมชน ยังทำหน้าที่เป็นศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนอำเภอน้ำพอง และภายในนี้มีกิจกรรมหลากหลาย ที่ทำให้เยาวชนที่ขาดโอกาสทางด้านการศึกษาได้กลับมาเป็นคนดีของสังคมอีกด้วยล่ะค่ะ เราไปดูกันนะคะ ไปค่ะ
เพราะพ่อรู้พ่อจึงอยากให้ลูกรู้ ให้ลูกดูแนวทางสร้างความหวัง
ถ้าเราไม่ไปพัฒนาชนบท ประเทศไทยต้องหายนะ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องไปพัฒนาเพื่อความปลอดภัยของบ้านเมือง เพื่อความก้าวหน้า เพราะว่าถ้าบ้านเมืองเรามีความเจริญ มีความมั่นคง ก็ทำให้เราอยู่ได้ ทั้งผู้ที่อยู่ในกรุงในเมือง ทั้งผู้มีฐานะดีหรือปานกลางก็อยู่ได้
ถ้าหากว่าเราทำอย่างนี้เป็นตัวอย่าง แต่สำหรับแปลงนี้ค่อนข้างจะรู้หน่อย แต่แปลงที่อยู่อันที่สองก็ขอให้ทำ สระเหมือนกัน เราใช้น้ำในสระนั้น สำหรับปลูกข้าว แล้วก็ถ้าได้แปลงที่สาม เราขนขวายหาแปลงที่สามใกล้ๆที่นี่ก็ทำแบบเดียวกัน ปลูกข้าวแล้วก็อาจจะปลูกสมุนไพรเมื่อ <laughs> ปลูกพืช หรือต้นไม้ยืนต้นอย่างอื่น
กี่หมื่นวันผ่านพ้นจนวัน
ความตอนหนึ่งจากพระราชดำรัสแสดงให้เห็นถึงความห่วงใยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีต่อประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ในขณะเดียวกันก็สะท้อนถึงการบริหารงานพัฒนาของพระองค์ทรงเน้นการเริ่มต้นที่จุดเล็กที่สุด จากความเข้มแข็งของตัวบุคคลมาสู่ครอบครัวจนมาถึงชุมชนที่ทรงเรียกหลักการว่าการระเบิดจากข้างใน ความเข้มแข็งบ้านหรือชุมชนนี้เองที่เป็นหลักสำคัญหลักแรกของหลักการบวร หลักสามประสาน บ้าน วัด โรงเรียน ในเวลาเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงมีพระราชประสงค์ให้วัดเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาชุมชนทำหน้าที่เป็นหลักกลางของการเชื่อมประสานสามสถาบันสำคัญของชีวิตไทยเพื่อเป็นแบบอย่างของความพอดีและพอเพียง
คำพ่อสอนทุกคำ
เยี่ยม วัดพุทธเกษมอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นวันนี้จึงไม่เพียงเป็นพุทธสถานที่พระสงฆ์สามารถประกอบกิจในการสืบทอดและเผยแพร่พระธรรมคำสอน หากวันนี้ได้เป็นตัวอย่างของผลการดำเนินการตามแนวพระราชดำริหลักการบวรจากความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆของสาธารณกุศลร่วมกับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเพื่อประโยชน์แก่สังคมในลักษณะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันระหว่างบ้านวัดโรงเรียนหรือราชการชุมชนท้องถิ่นอำเภอน้ำพองจึงเป็นตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จดังพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้อย่างชัดเจน
เราให้โอกาสเด็กที่มีปัญหา เราจะเป็นโรงเรียนการกุศลให้ฟรีทุกอย่าง รัฐบาลเขาให้รายหัวในการพัฒนาวิชาชีหรือวิชาการ แต่ค่าอาหารไม่มีเราก็เอาหาค่าอาหารมาให้เด็ก เดือนหนึ่งก็เป็น80,000 กว่าบาทอาตมาเอาเด็กที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดก็ดีเด็กที่มีปัญหาเรื่องเกมก็ดีเด็กที่ท่องเที่ยวที่มีปัญหาเรื่องสังคมทั้งหมดนั่นแหละ ที่เขาถูกไล่ออกจากโรงเรียนต่างๆ ที่เด็กระดับม.1 ถึงม.6 นะเพราะว่าเด็กช่วงนี้มีปัญหาอาตมาก็เลยเอาเด็กพวกนี้มาอยู่รวมกันเพื่อจะลดปัญหาฝึกฝนอบรมให้เขาดีขึ้น เป็นโรงเรียนการกุศลของกระทรวงสาธารณสุขสังกัดสช.นะฮะ คือเด็กปีที่แล้วเพิ่งจบม.3 กับม.6 ปีที่แล้วเพราะเพิ่งเปิด3 ปี ปรากฏว่าเด็กม.6 ไปจบไปเรียนไปสอบต่อราชภัฏอุดรได้นะ
ส่วนหนึ่งแน่นอนครับเป็นเรื่องการกุศล ส่วนหนึ่งเนี่ย งบประมาณก็ไม่พอทางอำเภอทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางพี่น้องประชาชนได้เห็นความเจตนาดีของท่านพระครูเนี่ยนะครับ ก็เราก็จะมาช่วยสนับสนุนขาดเหลือตรงนั้นสิ่งก่อสร้างอย่างเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นว่าอาคารที่ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านก็ให้งบสนับสนุนโดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเนี่ยก็เสนอโครงการกับท่านพระครูนี้ไปท่านมาเยี่ยมเห็นความสำคัญท่านก็จัดงบประมาณสนับสนุนลงมาส่วนที่ขาดแคลนเพราะฉะนั้นก็ถือว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนของพี่น้องประชาชนเพราะเรายึดหลักบ้านวัดโรงเรียนคือบวรเนี่ยเป็นโรงเรียนของพี่น้องประชาชนโดยแท้จริงโดยเฉพาะลูกหลานที่ค่อนข้างที่จะติดขัดมีปัญหานะครับเราก็มา
อืม อืมอืม อืม
อบรมสั่งสอนให้เขาเป็นคนดีและหลายคนก็ประสบความสำเร็จนะครับ
เป็นเสื้อผ้า อาหารบ้านและยา เป็นคุณค่าคุณธรรมประจำใจ
นี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมเรียกว่ากิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องการเกษตร โดยเฉพาะเด็ก ที่มาเรียนเนี่ยมันเป็นกลุ่มสาระเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราเรียนในเชิงวิชาการมากไม่ลงมือปฏิบัติมันก็ไม่ได้ผลแล้วเด็กก็จะนำไปใช้ไม่ได้
จะทำตาม
คอนโดกบ
นอกจากนี้วัดพุทธเกษมอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นยังได้น้อมนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงมาสร้างองค์ความรู้พื้นฐานในการดำเนินชีวิตที่ง่ายๆประหยัดและสามารถนำไปต่อยอดขยายผลในกิจการของตนได้อีกด้วย
วัสดุที่เขาทิ้งแล้วมาใช้เราไม่ต้องไปลงทุนเยอะเอาเพราะว่ารถยางรถยนต์อยู่ที่ไหนมันก็เยอะแยะเนาะก็เอาไปทิ้งเฉยๆก็มันก็ไม่มีประโยชน์เพราะนั้นก็เลยครูเขาก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาเลี้ยงกบลองดู
เราจะดูยังไงคะ เราจะแยกได้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียค่ะ
นะครับ นี่คือกบ2ตัว มีกบตัวผู้และกบตัวเมีย
ค่ะ
ลักษณะของกบตัวเมียนะครับ จะมีลักษณะตัวใหญ่อวบอ้วนนะครับ
ค่ะ
และกบตัวเมียจะไม่มีกล่องเสียงอยู่ที่ตรงใต้คางตรงนี้นะครับ จะไม่มีกล่องเสียง จะมีกล่องเสียงกลมๆอยู่ตรงกลางนะครับ และก็สีจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ถ้ากบตัวผู้จะมีลักษณะตัวเล็ก ตามนิ้วจะมีสีเหลือง และก็ลักษณะของกบตัวผู้จะเป็นสีเหลืองทั้งตัวนะครับ เห็นไหม
เยี่ยม
ที่ไปที่มาก็เป็นฝึกอาชีพเด็กที่ติดยาเสพติด จะปล่อยให้เขาว่างๆมาอยู่วัดเฉยๆก็ไม่ได้
เห็นท่านทำให้เยาวชนนี้หายจาก กินยาแล้วก็สูบบุหรี่ดิฉันก็เลยว่าเอาไก่นี้ให้เยาวชนมาเลี้ยงแล้วก็ได้กินไข่ แต่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุงก็เลยสนับสนุนมาแล้วก็จะมีในอนาคตก็จะมีกล้องวงจรปิดแล้วก็สนามกีฬาด้วยค่ะ ในเร็วๆวันนี้ค่ะ
เหงื่อล้านหยด รดลงดิน จนชินชา กว่าจะมาเป็นคำสอนให้ลูกฟัง เพราะพ่อรู้
ยิ่งกว่านั้นยังได้น้อมนำหลักการในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เสริมสร้างพัฒนาวิชาชีพแขนงต่างๆเช่นเดียวกับโรงเรียนพระดาบส เพื่อให้เยาวชนเหล่านี้นอกจากจะได้รับความรู้ทางด้านวิชาชีพต่างๆแล้วยังได้รับการฝึกวิชาชีพตามความชอบและความถนัดจากครูอาสาสมัครที่มีกุศลเจตนาในการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้แก่ลูกหลานและสอดคล้องกับแนวพระราชดำริโครงการธนาคารสมองอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอีกด้วย
อาตมาดูในโทรทัศน์เห็น องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่าน ตั้งโรงเรียนพระดาบส สอนอาชีพ ให้กับกลุ่มที่เขาไม่ได้เรียนวิชาการโดยตรง และก็ศูนย์ศิลปวิชาชีพขององค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะที่ท่านไปสอนเด็กที่ด้อยโอกาสเด็กที่ ไม่สามารถที่จะเรียนวิชาการเต็มเม็ดเต็มหน่วยกับคนอื่นได้ต้องฝึกเด็ก ท่านปั้นเด็กจากดินให้เป็นดาวได้นะถือว่าเป็นยอดอาตมาก็เลยเอาแนวพระราชดำริทั้งสององค์นะมาใช้ในการดำเนินชีวิตในการเรียนการสอนของเด็ก
โครงการนี้ ทางวัดพุทธเกษมเราทำเนี่ยก็เป็นการสนองพระราชดำริของพระองค์ท่านของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเรื่องของคลังสมองนะครับเพราะนั้นเราอยู่ด้วยเรียกว่าบ้านวัดโรงเรียนเพราะนั้นครูพิเศษต่างๆเนี่ยก็จะนอกจากเป็นครูที่สอนในโรงเรียนแล้วเราก็อาศัยปราชญ์ชาวบ้านคุณครูข้าราชการที่เกษียณอายุมาช่วยงานเรารวมเป็นคลังสมองที่อยู่ในพื้นที่อำเภอน้ำพองของเรานะครับ
ทางโรงเรียน
เป็นจิตอาสา ช่วย นักเรียนให้มีความรู้เกี่ยวกับงานศิลปะ ก็คือเราจะเน้นในเรื่องของการนำวัสดุที่เหลือใช้นะครับ แต่เรานำมา สร้างสรรค์ผลงานนะครับเพื่อให้ เกิดทักษะ เวลาที่จบออกไปจากที่นี่ก็สามารถที่จะนำเอา ศิลปะเหล่านี้ไปประกอบอาชีพตัวเองได้นะครับ
ก็ขอขอบคุณพระอาจารย์พระครูสุตตสถนาการที่ ได้ให้โอกาสผมมา ศึกษา ศิลปะที่นี่ จะได้นำไปใช้ประโยชน์ในอนาคต
เยี่ยม
หนูชอบการร้อยมาลัยหนูดีใจมากที่หนูได้ร้อยมาลัย แล้วได้ความรู้เพิ่มขึ้น แล้ว ได้ฝึกอาชีพค้าขายไปด้วย
ภูมิใจมากนะคะที่ได้มาโครงการของพระราชินีเสร็จแล้วเราเป็นผู้สูงอายุเนี่ยก็ภูมิใจที่เราได้มาเห็นลูกเห็นหลานได้สืบทอดวัฒนธรรมของเรา
เพราะพ่อรู้พ่อจึงอยากให้ลูกรู้
ทั้งหมดจะร่วมเป็นพลังสามประสาน บ้าน วัด โรงเรียน หรือศูนย์ราชการ ในการพัฒนาความรู้และสติปัญญาของประชาชนในวัยต่างๆ เพื่อสร้างชุมชนบนพื้นฐานของความรู้และคุณธรรม เกิดความเข้มแข็งในการพัฒนาท้องถิ่นและสังคม ให้เจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคง
เคยเหนื่อยล้าทำมาก่อน ทุกคำจึงล้ำค่า
และนี่คือผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นของโรงเรียนพุทธเกษมวิทยาลัยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น สิ่งเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่ได้แนวคิดทฤษฎี ในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แนวพระราชดำริ หลักการบวร บ้านวัดโรงเรียน และโครงการธนาคารสมองในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นศูนย์กลางของการบูรณาการและพัฒนาบุคลากรเหล่านี้ ให้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพร่วมกันสร้างชุมชนเข้มแข็งปลอดยาเสพติด สวัสดีค่ะ